มาชวนเพื่อนๆทำวุ้นสาคูใบเตย ขนมหวานที่เหนียวนุ่มอร่อยและทำง่ายมาก ใครเคยใช้เม็ดสาคูของแป้งหมีคู่ดาวบ้าง เราลองใช้แล้วติดใจมากเพื่อนๆ เม็ดสาคูเขาไม่มีเศษผงแป้งเลยสะอาดมาก และเวลานำไปทำขนมเนี่ยก็สุกเร็วทำง่าย และเม็ดสาคูเวลาทำเสร็จเนี่ยเขามีความเหนียวนุ่มอร่อยมาก วันนี้ก็เลยจับมากินคู่กับวุ้นกะทิและวุ้นใบเตย โดยตัวเม็ดสาคูเนี่ยเราใช้เม็ดสาคูใบเตยเดี๋ยวจะใส่ไว้ในชั้นของวุ้นกะทิ เวลากินแล้วจะได้มีความหนึบความมันความเข้มข้น เราจะทำการต้มวุ้นกะทิให้เสร็จก่อนแล้วเราค่อยใส่เม็ดสาคูใบเตยลงไปนะเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้เราจะปิดเตาและคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้าด้วยกันสำหรับแม่พิมพ์หรือภาชนะที่ใส่วุ้นเนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกที่มีอยู่ที่บ้านได้เลยนะ จะเป็นถ้วยขนาดเล็กๆ หรือแม่พิมพ์ขนาดพอดีคำก็ได้ รอชั้นกะทิเริ่มเซ็ตตัวแล้วก็มาต้มวุ้นใบเตยกัน ที่เลือกวุ้นใบเตยเพราะว่าตัวเม็ดสาคูเนี่ยเป็นเม็ดสาคูใบเตย เวลากินคู่กับวุ้นกะทิเนี่ยรสชาติที่ได้จะกลมกล่อมอร่อยพอดี มีความหวานความหอมของใบเตย ความมันความเข้มข้นของกะทิ และยังมีความเหนียวนุ่มของเม็ดสาคู เวลาตักกินพร้อมกันเนี่ยอร่อยลงตัวมากเพื่อนๆ เมนูนี้เป็นขนมทานเล่นที่ทำง่ายๆ เพื่อนๆลองทำกันดูได้นะ เป็นเมนูขนมที่อร่อยและทำง่ายมากสำหรับตัวเม็ดสาคูและผลิตภัณฑ์ของหมีคู่ดาวเขามีวางจำหน่ายที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไปและโกโฮเซลทุกสาขาพิกัดการสั่งซื้อเดี๋ยวเราใส่ไว้ในแคปชั่นหรือใต้คอมเมนต์นะเพื่อนๆ